ที่เซนเคยร้องมานานมากละแล้วก็อยากเอามาร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเชื่อว่าเป็นเพลงที่น่ารักเพลงหนึ่งความหมายดีนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากฟังแล้วขอเสียงคนน่ารักหน่อยครับ ฟังกันเพลงนี้เลยครับ Would you please ฮะ ใครที่ร้องได้นะช่วยกันร้องใครที่ร้องไม่ได้ก็ขอโบกไม้โบกมือด้วยกันนะจ๊ะ
ตั้งแต่ได้เจอกับคุณหัวใจก็มีคุณ ยิ่งเห็นก็ยิ่งมีก็ยิ่งมี ถ้าหากได้เจอกับคุณทั้งวันก็คงดี จะ happy ที่สุดเลย คุณคือผมไม่รู้เป็นไง มีอะไรก็ชอบร้องเป็นเพลงก็ลูกไม้เดิมๆแต่ใช้กันมาเพื่อบอกความในใจ ช่วยกันแค่อยากจะบอกรักแค่อยากจะฝากรักทำไมลำบากนักรักกันรักกันเธอเอ้ยเย้เย้ก็อยากรักอยากเอ่ยคำว่ารักก็อยากเป็นที่รักของคุณของคุณไม่รู้ให้ผมเป็นได้หรือเปล่า อยากให้คุณได้ยินได้ฟังแต่เพลงนี้ ผมขอรบกวนพี่ดีเจ Would you please play this song every day จะ thank you ที่สุดเลยโอ้คุณคือผมไม่รู้เป็นไง มีอะไรก็ชอบร้องเป็นเพลงก็ลูกไม้เดิมๆแต่ใช้กันมาเพื่อบอกความในใจ อ้าวพร้อมกัน อยากจะฝากรักอยากจะฝากรักทำไมลำบากนักรักกันรักกันเธอเอ้ยเย้เย้ก็อยากรักอยากเอ่ยคำว่ารักก็อยากเป็นที่รักของคุณของคุณไม่รู้ให้ผมเป็นได้หรือเปล่า เอ้ยเย้ โอ้ ก็อยากรักอยากเอ่ยคำว่ารักก็อยากเป็นที่รักของคุณของคุณผมก็เลยจะฝากรักถ้าคุณจะตอบว่าไม่ ก็ขอให้ฟังเพลงนี้อีกครั้ง โอ้ ได้โปรดเปิดทางให้ผมบ้าง โอ้ no
No ขอมือหน่อยครับ อ่ะช่วยกัน น่ารักมาก เอารอบสุดท้ายช่วยกันนะครับดังๆเลย
อยากจะฝากรัก เธออยากจะฝากรักทำไมต้องแบบนั้นรักกันรักกันเธอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็อยากรักอยากเอ่ยคำว่ารักก็อยากเป็นที่รักของคุณของคุณผมก็เลยจะฝากรัก Hey yeah no ก็อยากรักอยากเอ่ยคำว่ารักก็อยากเป็นที่รักของคุณของคุณไม่รู้ให้ผมเป็นได้หรือเปล่า